ให้เบิ่งดูหัน เป็นบานห้วยแกงเนาะพี่น้องบานห้วยแกงก็อยู่หันแหละ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เปลี่ยนแผนอีกแล้วทีแรกว่าสิไปกินข้าวอยู่แคมป์น้ำเนาะเอาไปเอามาสุดท้ายแล้ว ขึ้นภูคือเก้าพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งเนาะ ไปกินข้าวอยู่เทิงภูพุ่นแหละอยู่จอมภูพุ่นแหละพี่น้อง กำลังสิย่างขึ้นไปนี่ ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนเนาะพี่น้องฮอนแล้วก็เมื่อย เด็กๆน้องๆเพิ่นก็ย่างไปก่อนหมดละ เหลือสาวฟาร์มคนเดียวอีกแล้ว กับนายหนูเนาะสองคน น้องเพิ่นก็ย่างท้าสาวฟาร์มเนาะพี่น้องไปนำกัน เบิ่งดูดิ คนน้อยก็ยืนอยู่เทิงพุ่นเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย นั่งพักก่อนเนาะ
ฟังจากเสียงเลยคือสิเมื่อยกัน
นี่พี่น้อง ความเมื่อย ความเมื่อยเต็มร้อย แต่วิวงามเต็มล้านเนาะ สาวฟาร์มขึ้นมา โอ้ย หายใจจนบ่ออก เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะสาวฟาร์มก็นั่งฟักนั่งพักบ่แม่นนั่งฟัก นั่งพักดูดูเนาะ ก็นั่งอยู่นี่แหละพี่น้องป้าเบิ่งนี่ ตุน อันนี้เนาะ มาห้า มาห้าทางแต่ว่าอันตุนมันอยู่พุ่นพี่น้อง เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย นั่งพักก่อนเนาะ ซาฟาร์มเมื่อยเนาะพักแล้วพักอีกอันนี้นี่ก็แม่นฟืนได้นี่ซาฟาร์มทบฟืนไปน้องพี่น้อง เด็กน้อยก็ไปก่อนมากแล้วแต่ซาฟาร์มกับน้องไหนนูเนาะพี่น้อง ซ่องเอ่ยน้องค่อยๆย่างไป เมื่อยพักแล้วพักอีกอยู่ ไป ไป นี่พี่น้องในที่สุดเนาะ ซาฟาร์มก็มาหอดให้เขา โตที่ซาฟาร์มมักทายอยู่เงินซาฟาร์มเดี๋ยวเลี้ยวขึ้นมาเฮ็ดนั่นเนาะพี่น้องก็มาหอดให้เขาห้องเขาเจ้าแล้วมื้อนี้ก็ เขาเจ้าก็อยู่ให้เนาะอยู่เที่ยงพุ่นพี่น้อง นี่เลยเนาะ เลี้ยวลงไปสุดสายตาก็สิประมาณนี้แหละ วิวบรรยากาศดีแฮงเนาะดีอลีส้มคาที่มาพี่น้องเอ้ย ส้มคามาเนาะ นี่ ทางนั้นก็คือผ้า ผ้าตัวที่ฝนตกตลอดท่านเนาะพี่น้อง ซาฟาร์มก็มาฮอดนี้แล้ว ย่างมาเครื่องชั่วโมงเนาะขึ้นภูอันเดียว รวมๆแล้วก็ที่ย่างมานี่ก็ชั่วโมงปลายน้อยนึงแล้วเนาะพี่น้อง ก็ ซาฟาร์มก็สินั่งพักผ่อนกันเนาะเพราะว่าเมื่อย ว้าวพี่น้อง Amazing เบิ่งดูหั่นเป็นบานห้วยแกงเนาะพี่น้องบานห้วยแกงก็อยู่หั่นแหละ ป้าดดูวิวคักขนาดเลย ซอฟาร์มก็ว่าอยู่เด็กๆให้ไปใส่หมดเด็กๆอยู่นี่นี่ <laughs> อันนี้นี่ก็คือบ่อนอ่างน้ำเนาะที่เขาเจ้าก็อ้างไว้ให้นำมานี้แล้วก็สิปล่อยลงไปในหมู่บ้านให้ประชาชนสมใส่น้ำเนาะน้ำที่ใส่กับซีเมนต์น้ำตัวนี้แหละพี่น้องนี่ ขึ้นภูมาเนาะสูงขนาดเลย อันนั้นก็เป็นบานห้วยแกงเนาะพี่น้อง เปลี่ยนแผนแล้วเปลี่ยนแผนอีกนำจนบ่ทันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังสิย่างลงภูแล้วเนาะเพราะว่าขึ้นมาสุดจอมภูแล้วเห็นตูบอยู่ลุ่มเนาะแคมน้ำบรรยากาศโคตรดีเลยกะส่วนกันลง จากภูไปกินข้าวอยู่ลุ่มอีก กะย่างขึ้นย่างลงอยู่นี่เนาะกะ ย่างขึ้นมากะดีได้สภาพมาดีเนาะที่เห็นภาพบรรยากาศอากาศดีๆเย็นสดชื่นขนาดเลยเนาะ ได้เห็นหลายๆอันนี่จากที่เซาฟาร์มบ่ได้มาทางนี้ก็เป็นสิบกว่าปีแล้วแหละพี่น้องได้มาย่างได้มาเที่ยวมาชมแบบนี้ก็ ดีใจเนาะพี่น้อง สูดบรรยากาศสูดอากาศเนาะ ที่บริสุทธิ์เต็มที่ แล้วก็พากันกลับพี่น้อง โอเคเนาะเดี๋ยวไปชมกันเลยว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินมีหยังกินแน่เนาะแล้วก็ไปกินข้าวอยู่ค่ายแคมน้ำเนาะบรรยากาศเย็นๆสบายๆเลยพี่น้อง ค่าขึ้นกับสาโกมูซ่องคนเนาะค่าลงกับสาโกมูซ่องคนอีกแต่ว่าข้าวน้องไม่กินกับน้ำล่างอีกเนาะพี่น้องเพราะว่าพากันลืมน้ำเนาะแล้วก็ให้น้องๆกลับไปเอาน้ำเป็นบางคนเนาะให้อาบองกับอาเชียเนาะซ่องซ่องคนขึ้นไปเอาน้ำแล้วน้องไม่กินกับน้องอีกคนนึงก็นั่งท่าน้ำอยู่หันเนาะส่วนซาฟาร์มกับน้องนายนูก็สิย่างไปก่อนเนาะ ย่างไปก่อนไปก่อไฟย่างท้าเฮ็ดกินเนาะ ขึ้นไปเมื่อยน้องเพิ่นว่าขึ้นไปเมื่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยอีถึงไปเอาภาพบรรยากาศหน่อยนึงแล้วก็พากันย่างกลับมาคือเก่าไปเฮ็ดกินอยู่แคมป์ห้วยพุ่นพี่น้อง หน้าซาฟาร์มก็จนมาแดงเนาะพี่น้อง <laughs> ตากแดดจนแดง นี่เลยพี่น้องบอนที่ลงมาเนาะ หมอกก็มาอีกแล้วฝนก็สิตกอีกแล้ว พุ่นละกีนี้ซาฟาร์มก็ขึ้นไปเถิง ให้เขาเข้าเจ้าพุ่นละแล้วก็ ย่างอ้อมบนนี้ลงมาเนาะ แล้วก็นี่ มาห้าตูบนี่ เพราะว่าซาฟาร์มขึ้นไปถึงแล้วเลี้ยวมาแล้วเห็นมีตูบอยู่นี่เนาะ มาห้าตูบนี่แล้วก็มาเฮ็ดกินกินข้าวสวยอยู่นี่ เมื่อยบ่ไหนหนู มาอีกบ่เถอะนะ <laughs> เป็นหยัง
ยังไม่
นี่นะ โอเคเนาะตอนนี้สาวฟาร์มก็มาฮอดเที่ยงแล้วมานั่งพักผ่อนเนาะกะสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องสิ่งที่สาวฟาร์มเปก็บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ของกินอย่างเดียวเนาะ นี่เลยเบิ่งมาเบิ่งไกลๆเลยว่าของกินเขามีหยังแด่พี่น้อง นี่เนาะก็สิมีผักกาด มีอันนี้นี่ก็เครื่องของเตรียมมาเฮ็ดต้มยำปลากระป๋องเนาะพี่น้อง แล้วก็นี่เลย ตัวนี้นี่ก็สิเป็นแกงเลยนี่ แล้วก็มีเครื่องของเนาะแล้วก็มีข้าว ข้าวเหนียวเนาะอันนี้ก็
อันนี้
แล้วก็มีตับอันนี้นี่จะเป็นซอสห้อย เอาไว้เฮ็ดกินเนาะเดี๋ยวเราสิไปล้างอยู่ห้วยก่อนเราขึ้นมาแล้วค่อยเฮ็ดเนาะพักผ่อนหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเมื่อย <laughs> หอนเนาะอดทนท้าก่อนเนาะน้อง
กินไหม
ๆนี่เลยพี่น้อง น้องๆกันนั่ง
ปวดปวดตัวชิบป
โทษป้มกับฮบตุ้ยเนี่ย
ตัวป้อมชอบตัวไม่อ้วนชอบกินพ่องพ่องพ่อง
นี่เลยเนาะตอนนี้ก็ดังไฟแล้วแล้วพี่น้อง ก็มีน้องๆนั่งท้า กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย น้องไม่กิ้ง สิเฮ็ดหยังสู่น้องกินนี่ นั่งยิ้มอย่างเดียวบ่อิ่มได้ <laughs> มื้อนี้ก็ บ้าวเพิ่นเนาะเป็นคนเฮ็ดกินพี่น้อง
อ่า นี่เลยเฮาสิ เอาผักลงเข้าไปในนี่เลยพี่น้องเลย เอาเอาไม้มาแย่ไอ้นะ
นี่เลยพี่น้อง อันนี้นี่ก็คือ เมนูที่หนึ่งนี่ โอะปลากระป๋องใส่บ้องไม้ไผ่ <laughs> นี่เลยยัดเข้าไปเนาะน้อง ในนูกับบ้าวเพื่อนเพิ่นเฮ็ดแล้วส่วนตัดภาพมาตัวนี้พี่น้อง เอามาใส่เตาไฟแล้วตัวนี้นี่ก็เป็นผักกาดล้วนๆเลยเนาะตัวนี้ ลืมหดเครื่องปรุงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินสวย
โอเค เป็นลาบปลากระป๋องมาเนี่ยไตตนเด็กน้อยสองตัว เสียดายไหมมันละ
สุดท้ายก็บ่ผลฝีมือสาวฟาร์มเนาะพี่น้องที่แรกสาวฟาร์มคิดว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้ววันนี้ได้นั่งเป่าไฟคือเก่าเนาะมื้อนั้นก็เป่าไฟจนเมื่อไปจนแก้มจ้องเบืองเจ็บหมดมื้อนี้ก็มาเป่าอีกมื้อหนึงเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป่ามันก็บ่ลุกจังได้บุ มื้อนี้นี่ก็มีสองเมนูสามเมนูเนาะพี่น้องเมนูหนึงก็คือต้มเปื่อยเนาะก็อยู่ทุ่งยางพุ่นแหละแล้วส่วนอันนี้ก็เป็น อุ้ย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  บ่มีใครเห็นเด้อทุกคนเด็กน้อยบ่ทันเห็นนะ
เห็น พอเห็น
แล้วก็มีอีกสองเมนูอยู่ทางนี้เนาะพี่น้องก็มีอ้อป้องปลาแล้ว จักว่าเดี๋ยวได้เนาะผักกาดใส่ในบองไม้ไผ่พี่น้อง <laughs> มา มาเผาไฟให้มันสุกเนาะตอนนี้ก็รอท้าแต่สุกแล้วก็สิพากันกินละ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะพี่น้อง กะสิบสองโมงช่วยหนึ่งโมงแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวเลย นี่พี่น้อง เกี่ยมข้าวเกี่ยมอาหารมาแล้วเนาะ
ได้อันนี้
อ่ะนี่เลย
แบบนี้ ตัวนี้ใส่นี่
อันนี้นี่ก็คือถ้วย ที่สร้างขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยนี่ เกี่ยมเครื่องเกี่ยมของเนาะเกี่ยมกินข้าวสวยแล้ว ผู้ใดก็นั่งจอกมอกนั่งท้าอยู่พี่น้องเอ้ย
ใส่ตัวน้อยนี่เนาะ
อันนี้ไม่ยังผัก
อันนี้แกงผักเต็มเลยเก่ง
ผัก
อันนี้ก็คือพระเอกของเฮาอันนี้
นี่เลยเนาะ พี่น้อง แต่ละคนก็บ่รอท้าเราได้เนาะผู้ใดก็หิวกินก๊อกก๊อกแก๊กแก๊บกันแล้วนี่ น้องไวกิ้งเอิญ เอฟ ซี มากินข้าวได้ไหม
มาเด้อมากินข้าวน้ำน้องมากิน กับน้องๆทุกคน
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเด้อมาเด้อ มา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 เคาะอะไรนี่เคาะเอาอะไรนี่ มากินข้าวน้ำกัน
เราต่อเรา
ก็เจ้าเฮงบ่สบาย
มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อเนาะกับน้องๆ
กินเลย
อยู่ที่ตูบตูบไห้ไผกับบ่ฮู้เนาะ
มาเด้อกินข้าวอยู่จ้าแซ่บนะ
<laughs> มาแวะมานั่งกินนำกัน กินข้าวปลาพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นก็บ่รอซาเลยเด้อ หิวเนาะแต่ละคนก็หิวซาฟาร์มก็สิกินคือกันล่ะนี่ตอนนี้
มากินข้าวน้ำในกิ้งเด้อบ่ดู มาเด้อมากินข้าวน้ำในกิ้งเด้อ
มาเด้อนั่งกินข้าวในกินเด้อ
บ่ทันอิ่มเนาะพี่น้องแต่ว่าเกียงมันทุกอย่างแล้วนี่โมมีบ่มีหยังที่จะบ่เกียงเนาะ แซ่บกันหมดทุกคนเลย <laughs> โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำจนอิ่มหมดแล้วเนาะแล้วก็สิพากันย่างเมื่อแล้วได้เบิ่ง ทางผู้เทิงพุ่นเนาะเบิ่งบรรยากาศคือฝนสิตกนี่แหละแล้วก็อีกอย่างเนาะฟ้าก็บดแด่แล้วก็เลยพากันเมื่อพี่น้อง ที่แรกว่าสิพากันพักผ่อนหน่อยนึงจังเมื่อแต่ว่าเบิ่งแล้วฟ้าบดเนาะแดดบ่ได้ฮ้อนก็สิพากันย่างเมื่อเลยนี่ เบิ่งผมซาฟาร์มเนาะ <laughs> จักแม่นแนวใดเนาะ <laughs> โอเคเนาะก็พากันย่างเมื่อแหละคลิปต่อจากนี้ก็คือซีแมนภาพบรรยากาศการย่างกลับบ้านเนาะพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง น้องผู้มานำกันเนาะกับมีน้องคนนึงเรา บ่สบายเนาะเป็นไข้ แล้วก็หาก มื้อเช้านี้ บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นบ่สบายเนาะคันฮู้ว่าน้องเพิ่นบ่สบายก็บ่ให้มาก็เห็นเพิ่นร่าเริงอยู่บัดมาฮอดปีแล้วมาบอกซาฟ้ามาเป็นไข้ว่าซั่นก็เลยกินข้าวแล้วก็หีบพากันเมื่ อย่างพาส่วนมันตนกันอีกแล้วนี่ บ่อนนี้ก็ห่มเย็นขนาดใดพี่น้อง บ่ถึกแดดถึกฝนล่ะนี่คันมายืนอยู่นี่เนี่ยเนาะ ห่มขนาดเลย รถซิ่งเขาเจ้าก็ขี่ผ่านสวนมันต้นไปแบบนี้เลยพี่น้อง มันต้นงามขนาดเลยมันต้นสวนนี่ เบิ่ง อ้าวไหนหนู ตอนมาเป็นกระเป๋าเปตอนนี้เป็นพายแล้ว <laughs> เบิ่งดูเอ้ยเบิ่งดู โอ้เนาะกระเป๋านี่ Amazing ขนาดเลยพี่น้อง ตอนไปยังเปอยู่บัดค่ากลับเป็น พาย เป็นกระเป๋าพายแล้ว
น้องไปอีเลย มึงออกกุด ออกกุด ก็ไม่เจ้าที่เป็น รถพาอยู่ ตัวมา
น้องเมกิ้ง ย่างเมื่อยๆแบบนี้ ข้อจากเพลงมึงดู <laughs>
เมื่อยเมื่อยขนาดแล้วห้องเพลงอะไร
ห้องเพลงเมื่อไปนำจังบ่เมื่อยโอ้
เจ็บคอแล้วห้องเพลงเขาขัดเลย
ห้องเพลง เจ็บเจ็บคออะไรห้องเพลง <laughs> เสียงจักมวน
ห้องมาเดียวไอแอแอแอ
<laughs> ปกติเนาะ น้องไมกิ้งเพิ่นจะเป็นคนนำหน้าเนาะแต่ว่า มื้อนี้น้องไมกิ้งเพิ่นนำถ่ายกับสาวฟาร์ม ค่าถ่ายเนาะ เมื่อยเมื่อย เขาก็ย่างไวขนาดเลยได้พี่น้องเด็กน้อยเขาเจ้าแข็งแรงเนาะ สาวฟาร์มนี่ค่ายาวลาเนาะพี่น้องย่างสา <laughs> พอ สาวฟาร์มเอาให้น้องไมกิ้งปึ๊บเบิ่งน้องเพิ่น <laughs> โอ้ตกใส
อยู่พุ่น
ป้าดถูเปือนมัด เบิ่งหนทางเนาะพี่น้องตอนสาวฟาร์มมาหันกะ รถสินค้าอยู่บ่นี้ล่ะ ห้าก็ออกไปได้เนาะ ขนาดฝนบ่ตกได้พี่น้องคันฝนตกนี่บ่อยากสิคิดเลยเนาะหนทาง โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวฟาร์มก็ย่างกลับบ้าน ไปกินข้าวปลาเนาะไปเลาะป่ามา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์หลายๆเนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปเด้อสบายดี